กฎ แปดสิบ ยี่สิบ eighty twenty rules หรือว่า Pareto Principle คุณอยากเรียกอะไรก็ตาม เราจะทำน้อยให้ได้มากยังไง เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน เขาบอกไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย มันเกิดมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้ลงมือทำในที่เราพยายามนะครับ ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยอาจจะฟังดูงงเว้ยเดี๋ยวพอผมอธิบาย ลองยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยแต่คุณจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างและเข้าใจมากขึ้น ผมยกตัวอย่างเป็นเรื่องเรื่องของการ การเรียนแล้วกันนะครับ ผมว่าคุณน่าจะเคยเรียนกันเนาะ ในตอนม.ต้นอย่างเงี้ย ถ้าใครที่เป็นเด็กดื้อหน่อย เป็นเด็กขี้เกียจหน่อย ก็จะมีติดศูนย์ติดรอกันบ้างนะครับ ทีนี้มันเกิดจากอะไร เกิดจากการที่คะแนนเราไม่ถึง สมมติว่าเขามีหนึ่งร้อยคะแนนใช่ไหมวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งร้อยคะแนน ถ้าคุณได้ห้าสิบเอ็ดคะแนนเนี่ย คุณได้เกรดหนึ่ง หกสิบคะแนนเกรดสอง blah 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 ใช่ป่ะ ถ้าคุณต่ำกว่าห้าสิบเนี่ย คุณได้เกรดศูนย์ หรือถ้าคุณ ไม่ทำงานส่งเลยเนี่ย แต่คะแนนมันต่ำกว่าเนี่ย เขาเขาจะติดรอให้ก็คือรองานมาส่งนะครับ แล้วมันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากคะแนนไม่ถึงไง แล้วคะแนนมันมาจากไหน เนี่ยแหละ เป็นคำถามที่ถูกต้อง เราต้องมาคิดดูว่าคะแนนมันมาจากไหน เราทำมาไหนแล้วได้คะแนนเยอะ ถ้าคุณเรียนอ่ะแน่แน่แน่นอนเว้ยว่าคุณก็ต้องโฟกัสเรื่องการสอบเหมือนกัน เพราะว่าเฮ้ยสอบผ่านเฮ้ยสอบตกมันก็รู้สึกไม่ดี แม่ก็จะโอ้เนี่ยทำไมสอบตกอย่างนู้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถสอบตกทุกวิชาแล้ว ได้เกรดหนึ่งขึ้นหมดเลย เพราะอะไร เพราะคะแนนส่วนใหญ่มันมาจากการบ้าน อ่ะคุณคุณลองคิดดูวิชาคณิตศาสตร์ใช่ปะ เวลาสอบเนี่ยเขาจะมีสอบ กลางภาคแล้วก็ปลายภาคเนาะ กลางภาค ถ้าจำไม่ผิดมันก็น่าจะเต็มยี่สิบแล้วก็ปลายภาคเต็มยี่สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะเป็นสอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การบ้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า คุณสอบตก นะครับ เขาจะให้สอบซ่อม ซึ่งถ้าสอบซ่อมปุ๊บคุณก็จะได้ครึ่งหนึ่งก็คือได้สิบเต็มยี่สิบเอาปลายภาคสมมุติว่าปลายภาคสอบ ปลายภาคจะไม่ให้ซ่อม สมมติว่าปลายภาคคุณได้ห้าคะแนนขำๆคิดเล่นๆโง่ๆปลายภาคได้ห้าคะแนนกลางภาคได้สิบคะแนนรวมเป็นสิบห้าคะแนนคุณขาดอีก สามสิบห้าคะแนนเพื่อที่จะได้เกรดหนึ่ง ซึ่งคุณสามารถทำตรงนั้นน่ะจากการบ้านได้ทั้งหมดเลย แล้วการทำการบ้านน่ะมันง่ายกว่าเอาพูดตรงๆเลยมันลอกเพื่อนได้ คุณคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณไปถึงโรงเรียนเฮ้ย กูลอกการบ้านหน่อย อ่ะลอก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 ส่งคุณได้แล้วสิบคะแนน เขาส่งสั่งการบ้านมาใหม่ปุ๊บทำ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 สมมติเป็นวาดรูปหรืออะไรก็ตามเต็มสิบอาจจะได้แค่แปดแต่มันก็ยังได้เยอะไงซึ่ง เราทำน้อยอ่ะเราเรา put effort กับมันน้อยมากแล้วเราได้คะแนนที่ค่อนข้างจะเยอะ แต่เรามองมุม ที่เราสอบ เราเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือมากเลยไหมตื่นเช้าอ่านหนังสือโอ้จดจดจดบันทึกโอ้อ่านหนังสือสอบโอ้ตั้งใจทำข้อสอบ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 โอ้ยเครียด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 สุดท้าย สอบได้สิบสองเต็มยี่สิบ สิบสี่เต็มยี่สิบอย่างเงี้ยนี่มันถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับคณิตศาสตร์ด้วยเนี่ย แต่คุณได้แค่สิบสี่คะแนนคุณใช้ มันสมองใช้พลังงานใช้คุณโฟกัสใช้ effort กับมันเยอะมาก แต่ว่าคุณได้ผลลัพธ์แค่ นิดเดียว กลับกันคุณโฟกัสที่การบ้าน ทำง่ายนิดเดียวการบ้าน แก้ได้ ลอกได้ ถามครูก็ยังได้ เพราะมันเป็นการบ้าน มันเป็นการฝึก แล้วส่งปุ๊บได้คะแนน ฉะนั้น ให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ มัน ได้ผลตอบแทนตอบแทนเยอะนะครับ ถ้ายังงงอยู่ เดี๋ยวผมมีอีก อีกการเปรียบเทียบหนึ่งนะครับ ลองนึกตามผมนะว่าถ้าคุณจะคั้นมะนาว สมมติคุณซื้อมะนาวมาสิบลูก กับอีกคนนึงซื้อมะนาวมาห้าลูก แล้ว มีโหลสองโหลเนาะ ฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยที่ซื้อมาสิบลูกเนี่ยเขาตัดมะนาวใช่ปะแล้วเขาก็บีบเงี้ยปื๊ดเสร็จทิ้งปื๊ดเสร็จทิ้งซึ่งปื๊ดไปเนี่ยมันออกมาเยอะแหละ แต่ว่ายังมันยังไม่หมดในมะนาวเนี่ยมันยังเหลือน้ำอยู่ แต่เขาทิ้งไปปื๊ดทิ้งไปปื๊ดทิ้งไปสิบลูกมันก็อ่ะสมมติว่าเต็มสมมติว่าเต็มโหล อีกคนนึงเนี่ยมีแค่ห้าลูก ใส่โหลเหมือนกัน ทีนี้เขาตัดมะนาวมาแล้วเขาบีบปื๊บเหมือนกันออกมาแล้ว แต่มันยังเหลืออยู่ใช่ปะไอ้ฝั่งเนี้ยไม่ทิ้งบอกว่ากูต้องเอาให้หมดกูจะเค้นให้สุดเขาก็บีบปื๊ดบีบเค้นมันออกมาเค้นเค้นคว้านคว้านเค้นเค้นเค้นออกมาให้มันหมดทุกหยดค่อยทิ้งปื๊บปื๊บทุกหยดอย่างเงี้ย คุณคุณดูดิเขามันคั้นคั้นแทบตายเนี่ย ผลลัพธ์มันได้นิดเดียว คือ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ย มันบีบอย่างนี้ใช่ปะปึ๊บเสร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาโฟกัสแค่นี้ปึ๊บบีบบีบใช้ effort แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้น้ำ ได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากมะนาว ซึ่งแน่นอนมันยังเหลือข้างในอยู่ไหมแต่ถ้าคุณจะบีบข้างในเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยคุณต้องใช้โฟกัสคุณต้องใช้ effort อีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบต้องบีบต้องคั้นต้องยืบออกมาอย่างเงี้ย พอนึกภาพออกปะ เนี่ยแหละ ฉะนั้น การที่เรา จะทำน้อยให้ได้มากเนี่ยเราต้องโฟกัสในสิ่งที่ มันให้ผลลัพธ์กับเรามากและ โฟกัสแค่ตรงนั้นอันอื่นที่มันไม่ได้ให้ผลลัพธ์กับเรามากหรืออะไรก็ตามสามารถตัดทิ้งมันได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกัน หลายๆตัวอย่างเพราะคุณจะได้เข้าใจสมมุติว่าคุณ เคยทำงานพาร์ทไทม์หรือทำงานประจำอะไรอย่างนี้ใช่ปะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยมันต้องแน่นอนแหละมันจะมีคนที่ดีและก็หัวควยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนดีสมมติว่ามีเพื่อนร่วมงาน ห้าคน สี่คนเนี่ยโคตรดีเลยอ่ะสามสามคนเนี่ยโคตรดีหนึ่งคนนี่แบบธรรมดาเออคุยได้ปกติอาจจะเป็นแบบ introvert หน่อยไม่ค่อยอยากคุยกับใครแต่เราก็คุยได้แต่มีคนนึงเนี่ยหัวควยทำตัวน่ารำคาญแม่งแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งน่าส้นตีนแม่งอย่างงู้นอย่างงี้เป็นว่าเราหัวร้อนกับแม่งเหี้ยๆเลย ทั้งๆที่มีห้าคนนะดีเราดีด้วยสี่คนเลยมีหัวควยคนเดียวเนี่ยเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ในการทำงานของเราเนี่ยเครียด ปวดหัวไม่อยากทำเพราะแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกใช่ปะ ฉะนั้นถ้าเราสมมติว่าจะตัดใครออกเนี่ยก็ต้องตัดไอ้นี่ออกสมมติสมมติว่าคุณเป็นเจ้านายคุณไล่ออกได้คุณก็ไล่ไอ้นี่ออกเพราะว่ามันทำให้ผลลัพธ์แย่หรืออะไรก็ตาม หรือยกตัวอย่างอีก ขอแล้วกันนะครับ อาจจะยกตัวอย่างมากแต่ว่าอยากให้เข้าใจจริงๆ เพราะผมบอกเลยว่าอันนี้มันมันมีประโยชน์มากๆนะครับสำคัญมากๆเลย สมมุติว่าคุณเป็นคนรักสุขภาพ ไม่ควรสมมุติดิคุณควรจะรักสุขภาพนะครับ เพราะว่าร่างกายนี่สำคัญเนาะ anyway การนอนนะครับ การนอนสำคัญ แต่เราจะนอนยังไงให้มันดีมีประสิทธิภาพ มันมีหลาย topic มากๆ ที่จะเพิ่มคุณค่าการนอนของเรา ทีนี้สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่นอนไม่ดีในช่วงแรก แบบว่านอนตื่นไม่ตรงเวลา นอนไม่ตรงเวลา นอนดึกเที่ยงคืนตีสองตีสี่บ้างบางวันไม่นอนเลยบางวันทำนู่นทำนี่ทำนั่นตื่นสายมั่วสเปซสปะ แล้วคุณอยากปรับเปลี่ยนการนอนให้ดีขึ้น คุณควรโฟกัสที่อะไร โฟกัสที่ basic โฟกัสที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันคืออะไร นอนให้ตรงเวลา ตื่นให้ตรงเวลา นอนให้เป็น routine เนี่ย basic เริ่มต้นแค่นี้ก่อนเลย แค่เริ่มต้นแค่นี้มันทำให้การนอนคุณดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งถ้าก้าวกระโดดมาแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่สุด เพราะว่าแค่นี้มันยังมันมันยังนิดเดียวเนาะ สมมุติว่าคุณพัฒนามามาเท่านี้แล้ว แล้วคือในการนอนเนี่ย ผมแถมนิดนึง การนอนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า sleep efficiency ก็คือแบบคุณภาพการนอนนะครับ สมมุติว่าคุณเพิ่มมาแล้ว คุณภาพการนอนคุณได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณอยากจะเพิ่ม แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะคุณต้องมีที่นอนที่ดี ตรงสุดตรงกับสรีระคุณ หมอนที่ดี มีแอร์ หรือมีฮีเตอร์ หรือตอนนอนเนี่ยต้องมีblue light blocker ไม่ใช้โทรศัพท์ก่อนนอน ไม่มี อี เอ็ม เอฟ ในห้องเนี่ยต้องปิดมืด ปิดสนิทนะครับ บางคนใส่earplug ตอนดึกเปิด white noise ปิด mouth tape เพราะว่าจะได้หายใจทางจมูก ท่านอนที่มันถูกต้อง มีเรื่องของอะไรอีก morning routine night time routine อ่านหนังสือก่อนนอน ยืดเส้นก่อนนอน ฝึกหายใจ breathing technique ก่อนนอน มันเยอะมาก เพื่อที่จะแบบเพิ่ม sleep efficiency จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคือจากศูนย์ไป แปดสิบ เนี่ย คุณโฟกัสแค่ basic นอนให้ตรงเวลา ตื่นให้ตรงเวลา นอนให้เป็น routine เยี่ยม นี่คือสุดยอดแล้ว แต่จะเพิ่มจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห earplug บ้าง white noise การนอนอัดเตียงแม่งมีแบบไหนอีกยางพารายางพาราแข็งไม่ยางพาราอ่อนยางพาราอัดยางพาราฉีดอ่ามีหาอะไรอีกเต็มไปหมดเลยเอาสปริงดีไหมอ่ามันนี้ไม่ดีบ้างบางคนบอกว่านอนพื้นดีกว่าบางคนบอกว่าเตียงสูงดีกว่าอ่ะอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวเต็มไปหมดเลยใช่ใช่ไหมก็คือ ถ้าเราไปโฟกัสที่detail เล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราปวดหัวเปล่า เสียเปล่าถ้าอยากให้ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่มันดีแล้วใช้พลังงานน้อยลง โฟกัสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตอนท้ายนี้อยากให้เข้าใจเนาะสรุปสั้นๆว่า eighty twenty rules นะครับ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้เราโฟกัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างผลลัพธ์ที่มหาศาลให้เรา นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าสงสัยอะไรไงอะไรยังไงเนี่ยสามารถเม้นถามไว้ได้แล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมได้ทำอีบุ๊กนะครับเกี่ยวกับ productivity ไว้ ถ้าคุณเป็นแบบ entrepreneur นะครับ หรือเป็นนักเรียนที่แบบว่าอยากเพิ่ม productivity สามารถดู link description นะครับ ใน ไลน์ นะครับผมมีขายอีบุ๊กอยู่โคตรถูก สี่สิบเก้า บาท ถูกกว่าข้าว คือแบบถูกอะแล้วสำคัญเลยคือผมการันตีคืนเงิน ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณซื้อไปปุ๊บ คุณไม่พอใจ คุณอยากขอตังค์คืน ผมเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ให้คุณซึ่ง สี่สิบเก้าบวกสิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์เออเป็นห้าสิบ ห้าสิบสามอะผมไม่แน่ใจแต่นั่นแหละ ผมคืนให้มากกว่าที่คุณซื้อด้วยฉะนั้นลองเช็คดูครับในลิงก์ description อืมแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝาก subscribe ไว้แล้วกันครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็มากนะครับ บ๊ายบาย